อย่างที่เราเกริ่นไปในช่วงที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเรามีสุดยอดช่างทำผมแห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเห็นร้านของเขาเนี่ยตั้งอยู่ใจกลางเมืองก็จริง
อือฮึ
ไม่ใช่คุณจะ walk in ไปได้นะคะ
อืม
เพราะว่าคิวเขายาวเป็นเดือน แต่ที่สำคัญคือคุ้มค่าการรออย่างแน่นอน
โอ้
เพราะว่าอยากได้อะไรเนี่ยสวยแน่นอนนะคะ ขอต้อนรับคุณมาร์ค ธาวินค่ะ พี่มาร์ค
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ครับสวัสดีครับน้อ
ะ
ะ
งครับ
เป็นไงบ้างคะช่วงนี้ยิ่งช่วงโควิดเนี่ยมีผล
ครับ
อืม
กระทบอะไรกับร้านบ้างไหมคะ
จริงๆมันกระทบแน่นอนครับแต่ว่ามักแค่รู้สึกว่าวันนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วทำอะไรที่ดีๆแล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์มักคิดว่าทุกคนก็ต้องผ่านมันไปได้ครับ
ค่ะ อืมแล้วอยากจะถามนิดนึงนะคะว่าทำไมถ้าเกิดว่าไปทำกับพี่มาร์คเนี่ยราคาทำไมค่อนข้างสูงคะเป็นเพราะอะไรเอ่ย
จริงๆจริงๆวันนี้มักบอกเลยว่ามักอยู่ในอุตสาหกรรมทำผมมา30ปีละมักรู้สึกว่าวันนี้สิ่งที่ทุกคนต้องการคือความสุขในชีวิตมักก็เช่นกันนะครับ
อืม
วันนี้มักเลยเปลี่ยนรูปแบบใหม่ในการฉันอยากทำเป็นตัวตนของฉันเอง
อือฮึค่ะ
อื ม
อย่างตอนช่วงโควิดรอบ2นะครับมักเลยปิดทุบใหม่หมดเลยทุ่มทุนหลายสิบล้านเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เป็นเมซงมาร์คธาวิน
อ
เมซงมาร์ค ธาวิ
ครับ
า
น
ถ้าเกิดว่าสมมติว่าแคทหรือใครก็แล้วแต่อยากจะมาทำกับพี่มาร์คเนี่ยจะต้องเตรียมตัวยังไงคะ
จริงๆเตรียมตัวยังไง
อืม
จริงๆที่ร้านต้องบอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
การตัดผมเนี่ยที่ร้านเราไม่ได้ตัดว่าช่างคนนั้นช่างคนนี้
ค่ะ
เราให้บริการคล้ายๆ เป็นคลาสเหมือนการนั่งเครื่องบิน
อืม อื
อุ้ย
อ๋อมี3ระดับ
ม
เหรอคะ
ใช
ใช่ไหมคะ
พี่มาร์ค
่แต่ คลาสแรกก็คือ Exclusive ละ
อะฮะ
ค่ะ
Exclusive นี่คือช่างทุกคนน่ะจะได้ส่งความส่งต่อในประสบการณ์ทุกอย่างที่เป็น mindset ของมาร์คทุกคนเพราะฉะนั้นมันถึงแพงคลาสแรกคือ
ค่ะ
Exclusive นะครับบริการอยู่ที่
ค่ะ
6,000 บาท
อืม
การตัดผมนะ
อืม ค่ะ
ตัดใช่ไหมคะ
ตัดผม นะครับ ผู้ชาย 6,000 ผู้หญิง
อือฮึๆ
ค่ะ
8,000 ของ Elite ก็ 7,000 กับ 9,000 แต่ในส่วน
ค่ะ
อืม
ของมาร์คเนี่ย ต้องถามก่อนว่าของมาร์คเป็น Royal Class
อื
ค่ะ Royal Class
ม
Royal Class หมายถึงว่าดูแลคุณอย่าง Royal แต่ต้องมีเงื่อนไขนะ
ค่ะ
ถ้าโทรมาแล้ว ถ้าต้องถามมาก่อนมักจะรับหรือเปล่า
อ๋อค่ะ
อืมเป็นการ
ใช่
อืม
สแกนลูกค้า
ใช่
อะฮะ
อืม
ต้องถามมาก่อนว่าจะรับหรือเปล่า
ๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามักรับขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญอ่ะมักจะต้องมีความสุขตั้งแต่มักเริ่มเลือกเสื้อผ้า
ค่ะ
ค่ะ
เริ่มนั่งแต่งหน้า
อะฮะ
เริ่มเลือกเครื่องเพชร
โอ้โฮ
แล้วเริ่มแล้วบางครั้งเนี่ยมัน เวลา ที่อยู่ด้วยกันอ่ะมักจะสเปนเวลากับเขาครึ่งวันเลย
อ
โอื้
ม
พูดคุยจริงๆการพูดคุยอ่ะมันไม่ได้พูดคุยแค่อยากได้ผมอะไร
ค่ะ
อือฮึๆ
เราต้องคล้ายๆเหมือนสแกนเพื่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราต้องแค่เหมือนสแกนเพื่อนมันแค่รู้สึกว่า วันเนี้ย ตัวเพื่อนมักเองหลายๆคนก็ไม่ได้เลือกที่จะมาอุดหนุนมักเพราะคิด
ค่ะ
อืม
ว่ามักแพงเกินไป
ค่ะ
แต่เวลามีงานอะไรชอบเรียกมักก่อนคนแรก
อืม
ในสิ่งที่มักลงทุนในตัวชีวิตมักแค่นั่งเล่นอยู่ร้านกาแฟมักก็มาเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
คือสิ่งที่มักมีคุณค่าในการให้ชีวิตให้ค่ากับชีวิตมักมันสูงมาก
อือฮึๆ
แล้วมักรู้สึกว่าจริงๆแล้วมักจะเลือกคบใครมันอยู่ที่ วันนี้มักอยากมักเลือกคบได้
อือฮึ
หรือเลือกที่จะทำก็ได้ราคา
อืม
50,000 บาทต่อตัดผมครั้งหนึ่งเนี่ย มักตั้งเพื่อจะไม่ทำแล้ว
อ๋
แต่ก็มีคนท
อืม
อ
ำ
เยอะไหมคะพี่มาคิวในแต่ละ
<laughs>
ก็มีครับ
เดือน
ก็มีไม่เยอะหรอกแต่เพียงแต่ว่าคือเราความที่เราแต่งตัวอย่างนี้ทุกวันแล้วบางวันใส่เสื้อทวีดแจ็คเก็ตชาแนลอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางครั้งตัดผมนะเราก็ต้องตัดอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้เราก็รู้สึกว่า
อือ ฮึๆ
มันไม่คุ้มหรอกสิ่งที่เราได้แต่สิ่งที่เราเลือกอยากจะทำมีความสุขมากกว่า
โอ้โฮ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มักทำวันนี้มันคือมักคิดว่าทุกคนอะสุดท้ายตอบโจทย์ใน in the end ของชีวิตก็คือความสุขที่ทำแล้วก็ balance ชีวิต ให้มันมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
ที่เราแบบอยากทำด้วย
อืม
อยากทำจริงๆ
ใช่ไหมคะ ถามถึงสีผมค่ะพี่มาร์ค
ค่ะ
อืม
ครับ
สีผมแบบสีไหนคะที่พี่มาร์คคิดว่า in trend อยู่ตลอดเวลาเลย
จริงๆสีที่ in trend ก็สีคล้ายๆก็สีพวก ash สีพวกมะฮอกกานีที่มัน in trend นะครับอย่างสีพวกเนี้ยมันเป็นสีที่มันดู
ค่ะ
soft แล้วก็ใส่เสื้อผ้าได้ตลอดแต่มักแค่รู้สึกว่าวันนี้ เราจะเทรนอะไรทั้งหมดมันก็ต้องเลือกด้วยว่าถ้าเป็นการฟอกผมมันจบมันไม่เอา
ก็คือเราจะตัดขั้นตอนการฟอกออกไปแต่ว่าด้วยเทคนิคพิเศษของพี่
อืม
ครับ
มาร์คที่ทำให้ได้สีนั้น
คือจริงๆฟอกนะแต่ฟอกเป็นไฮไลท์เป็นอะไรแต่ว่าถามว่า
อืม
อืม
มักมีหลายๆอย่างกรรมวิธีที่มักต้องลงลึกไปกว่านั้นแม้กระทั่งอุณหภูมิน้ำหรือเครื่องอบร้อนมักก็ไม่เอาที่ร้าน
ค่ะ
อืม
เพราะจริงๆต้องบอกเลยนะครับเครื่องอบร้อนนี่อันตรายต่อพวกเราที่คนที่รักความสวยความงามมาก
จริงเหรอคะพี่มาร์ค
อืมความร้อนไง
น้องรู้ไหมว่าเราฉีดโบท็อกกันทุกปี
ใช่ไหม
เราฟิลเลอร์กันทุกปีเครื่องความร้อนเนี่ยมันไม่ใช่
<laughs> ค่ะ
มันไม่ใช่ตรงนี้มันจะ
เล่นนะ มันมาทุ่งนึงหมดเลย
มันเพราะมันผืนเดียวกัน
อืม
ใช่
หมด
มันจะอยู่ตรงศีรษะของเราไง
ใช่แล้วมันคือสิ่งที่บอกว่าแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่ไปละลายนะ แล้วหนังหัวที่มันโดนความร้อนอ่ะมันคือสิ่งที่ไปทำให้มัน
ค่ะ
นั่นคือส่วนหนึ่งที่ทำลายให้เกิดว่าหนังศีรษะแก่ไวด้วย
ทำลายมันใช่ไหมคะ เออ
โอ้โฮ
ใช่เพราะมันความร้อนมันไม่เห็นมันจับต้องไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ
ถูกไหมมันไม่ใช่สีที่ทาลงไปปุ๊บแล้วก็โดนถูกไหม
ค่ะ
อันนี้เราเลือกเอาออกเลย
ก็เหมือนที่พี่ม้าบอกไงว่าเรื่องผิวหน้าถ้าเกิดว่าเราล้างหน้าด้วยน้ำร้อนน้ำอุ่นอะไรอย่างงี้ตลอดเวลาเนี่ยหน้า
ใช่ เย็นค่ะ
จริงๆมันร้อน
พังนะ
ล้างได้แค่ช่วง แป๊บผ่านๆแล้วก็ใช้น้ำเย็น
อา
น้ำ
ถูก
ค่ะ
เย็น
ไหมครับ
ใช่
ใช่
เพราะเป็นการกระตุ้นพวกเซลล์พวกอะไรพวกออกซิเจน
อือฮึ
ให้ลำเลียงสู่
ค่ะ
ค่ะ
ผิวหนังแต่ถามว่าเย็นอย่างเดียวก็ไม่ดี
อือฮึๆ
นะครับก็มีบ้างมีสลับบ้างแต่ไม่ใช่
ต้องมีสลับ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ร้อนไปเลย <chuckles>
ได้ ใช่ได้ฟังเรื่องปัจจุบัน
ค่ะ
ของพี่มาร์คกันไปแล้ว
อืม
ว่าขออนุญาตถามย้อนอดีตนั่ง Time Machine กลับไปสักนิดหนึ่งได้ไหมคะพี่มาร์คว่าก่อนหน้าเนี้ยพี่มาร์คเพิ่งเล่าไปว่าไปเรียนทำผมที่ต่างประเทศ
ครับ ครับ
หมดเงินไปมาก จุดเริ่มต้นจริงๆ
อือฮึ
ของการที่พี่มาร์คเนี่ยอยากจะไปเรียนทำผมมันเกิดขึ้นตรงไหนคะ
มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วว่ามักเป็นคนที่ ลึกๆอะมักเป็นคนตอนเด็กๆอะเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วเป็นคนที่รู้สึกว่าจับอะไรไม่ได้คือความเป็นเด็กที่ถูก spoil แล้วก็เราเป็นคนที่พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยอะนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
เราอยู่กับพี่น้องแล้วเราอยากทำอะไรก็ทำแล้วกลายเป็นว่าตอนเรียนอะคุณเชื่อน้องเชื่อไหมว่า พี่ไม่มีสิทธิ์สอบสักวิชาเดียวอะ
อ้าวเหรอคะ
ทำไมอ่ะพี่มาร์ค
ใช่ก็ไม่เรียนไม่ได้ทำรายงานเลยความรู้เบื้องต้นในพวกอะไรเนี่ยไม่มีเลย
<laughs> คณิตภาษาอังกฤษอะไรคือไม่
มันเหมือน
ไม่มีเลย
ชอบเลย
มันเหมือนเราไม่มีจุดมุ่งหมายในชีวิตเนาะตอนนั้นค่ะ
ไม่มีเลย ไม่มีใช่ๆๆแต่พอเราเริ่มทำอะสิ่งที่สำคัญพอเราเริ่มลืมตาอ้าปากแล้วเราก็อยากจะทำให้ชีวิตเราอะมันถูกทดแทนจากสิ่งที่เรา ไม่
ไม่ได้รับตอน
ไม่ถนัด
ได้รับตั้งตอนแล้วเราก็เลยต้อง
นั้น ค่ะ
พุ่งทำยังไงก็ได้ให้ฉันประสบความสำเร็จในอาชีพฉันที่สุด
ให้มี
ใช่
ให้มีคุณค่า
คุณค่าในชีวิตเนาะ
ใช่
มากที่สุดก็เลยมาเลือกเรียนทำผม
ใช่ ใช่เลือกเรียนแล้วเราก็ทุ่มเทด้วยครับทุ่มเท
ค่ะ
มากๆด้วยเพราะว่าสมัยก่อนอะมักมีปัญหาที่เรื่องการที่เราไม่เรียนภาษาก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
อืม
แล้วการที่จะไปเรียนเมืองนอกเป็นเรื่องที่ไกลไกลฝันมากแต่ความที่เราเงินก็มีเงินก็มีแต่ว่าสุดท้ายเราไป
อือฮึ ค่ะ
เชื่อไหมว่าการที่เราโหยฝีมือมากอะ
ค่ะ
อาจารย์ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรที่ดังๆของประเทศไทยไปเรียนหมดเลย
อืม
อืม
แต่สุดท้ายเรารู้สึกว่าไม่ใช่ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องใช่
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบอืม
อยู่ อ่างศิลาอยู่ที่เพลินจิตหรืออะไรที่ดังๆเลยนะไปเรียนหมดเลย แต่เรารู้สึกเฮ้ยมันก็ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ตอบโจทย์
ยังไม่แนว
เพราะสิ่งที่เราได้ตอนนั้นเรารู้สึกว่าใช่เราต้องไปเรียนทำสีที่ต่างประเทศ
เรา อืม
อืม
เชื่อไหมว่าเราต้องไปพี่มีพี่ชายอยู่ที่แคนาดาพี่ก็เลยไปเรียน ภาษาอังกฤษที่แคนาดาแล้วก็เรียนเริ่มเรียนตัดผมที่แคนาดาแล้วก็
ก็คือจุดเริ่มต้นอยู่ที่แคนาดาเลย
ใช่ๆๆแต่ว่าพอมีเจอเพื่อนคนเวียดนามเขาบอกว่าเธอทำมาแคนาดาไม่เก๋ไปซัสซูนอังกฤษเลย
<laughs> อ
ไม่เก๋
เธอใช่ไม่
า
ค่ะ
เก๋ไม่เก๋
แต่คนที่จบจากสถาบันวีดอลซาซูนได้นี่คือต้อง
ใช่
<laughs> สุดนะ
เก่งมากจริงๆต้องสุดยอดมากจริงๆแล้วพี่มาก็เรียนต่อยอดมาเรื่อยๆ
ครับ ครับ
หวานถามนิดนึงได้ไหมคะว่าความยากของการทำผมสมัยก่อนหรือว่าความแตกต่างของสมัยก่อนกับสมัยนี้เนี่ยมันต่างกันยังไงพี่มาร์ค
อือฮึ จริงๆการทำผมสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่น่ากลัวเหมือนสมัยนี้
อืม
สมัยก่อนเนี่ยเชื่อไหมว่าอาชีพทำผมเนาะพี่ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่วันนี้ในประกันภัยบัญญัติว่าเป็นอาชีพที่อันตราย
เหรอคะ
อืม
การทำผมแล้วมีความรู้มันก็สามารถอยู่กับสิ่งที่อันตรายได้มันแค่รู้สึกว่า ถ้าคุณจะอยู่กับมีความสุขคุณต้องหาเงินอย่างที่คุณรู้จักการ save ร่างกายด้วย
อืม
เป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้มันเป็นอยู่ในยุคที่ Social Network นะ ทุกคนต่างสร้างคอนเทนต์เองสร้างคอนเทนต์ที่ฉันอยากจะเหมือนแสดงตัวว่าฉันเป็นเทพฉันทำอันนี้เก่งฉันทำอันนี้ได้
อา ฉันรู
ฉัน้คนต้องมาตามฉันนะ
ค่ะ
รีบทำคอนเทนต์อะไรจะทำผมนู่นเนี่ยแต่จริงๆการทำผมมันอยู่เครื่องไม้เครื่องมือ
อืม
สีที่มันมีความอันตราย ยาดัดเอยสเปรย์เอย
โอ้โฮอันตรายหมด
สเปรย์ กระปุก100กว่าบาทกระป๋อง100กว่าบาทกับ 3,000 มันต่างกันยังไงแข็งเหมือนกัน แต่มันต่างที่ ingredient ความอันตรายที่อยู่ในนั้น
อือฮึ
แต่คนน่ะจะต้องเลือกว่าโอ้มันผลเหมือนกันแล้วฉีดครั้งสองครั้งไม่เป็นไรหรอกถูกไหมฮะแต่
อือ
ค่ะ
คุณอยู่ในนั้นทั้งชีวิตอะ
ฮึๆ ค่ะ
คือทุกวันนี้มาแค่ได้กลิ่นพวกนี้มันก็อยู่ไม่ได้แล้ว
อื
อยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นมัก
ม
enough พอแล้วอะคือแบบว่า
ค่ะ
อือๆๆ
มักขนาดมักไม่ได้อยู่ในภาวะอย่างนี้มาเป็น10ปีในร้านของมักนะเครื่องฟอกอากาศเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดูดอากาศออกเนี่ยทำให้แอร์มักนะทำงานหนัก 2-3 เท่าตัว
อืม
จ่ายค่าแอร์เดือนละหลายแสน
โอ้โฮ
ใช่เพราะเราอยากจะได้อากาศที่สะอาดที่เราอยู่ในนั้นเราได้เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าการทำผมจริงๆรายละเอียดเนี่ยถ้าจะทำให้มันลึกลงเลยที่สะอาดต่อเรากับสะอาดต่อลูกค้าเนี่ยมันลงทุนเยอะมากนะ
อืม ค่ะ
ใช่ เห็นบอกว่าอย่างที่พี่มาร์คเล่าว่าร้านใหม่ก็ลงทุนเป็น10ล้าน
หลายสิบล้านเลยครับ
รวมถึง หลายสิบล้านรวมถึงการจัดร้าน
ครับ ใช่
อืม
ก็ไม่ธรรมดาด้วยมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ จริงๆแล้ว คอนเซปต์ใหม่ Hair and Elite Lifestyle
อือฮึ
คือจริงๆคอนเซปต์คือการจัดบ้านไม่ได้จัดร้านลงทุน
อา ค่ะ
อืม
ฉันอยากจะเอาหลุยส์วิตตอง trunk สั่งมา10เดือนล้านกว่าบาทมาวางก็วางให้ลูกค้ามาถ่าย
โอ้โฮ
อืม
เอา Dolce & Gabbana มาวางเอา gift set ของเราเป็นลูกค้า VIP ของร้านChanel หรืออะไรเอามาตั้งให้ดูเลยว่าของพวกนี้ไม่ได้ใช้เงินซื้อนะ ต้องเป็นลูกค้าปีละเป็น10ล้านถึงจะได้ของพวกนี้
อืมอือฮึๆ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้น ก็ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่มักอยู่แล้วมีความสุขอยากจะทำอะไรก็ท
ความสุข
ค่ะ
อืม
ำอยากจะทำอะไรเพราะมันคือบ้านฉันจานที่ให้ลูกค้า VIP มันก็ Hermes ชุดละล้านกว่าบาท
อ
โอ้โฮ
ื ม
ก็รู้สึกว่า
มันเป็นบ้านของเราอะเนาะ
ใช่
เหมือนเขามาบ้านเรา
ใช่ถ้าทุกคนให้ค่ามาเขาก็ได้สิ่งที่
อืม
วันนี้มันคือคอนเทนต์ชีวิตเขานะเขาเดินเข้ามาหามาร์คบอกเลยมาการันตีว่า สิ่งที่คุณจะต้องภาคภูมิใจที่สุดคุณจะไปบอกคนอื่นว่า คนอื่นไม่กล้าไม่ได้ในสิ่งที่คุณได้ที่เดินมาหามาร์ค
อืม
แล้วถ้าคนที่มาตัดผมกับมาร์คน่ะเอาตรงๆนะมีไม่กี่คนหรอกนะแต่คนที่มาร์คอยู่ด้วยและทำคอนเทนต์ใกล้กับมาร์คเนี่ยและสามารถโพสต์ลงในโซเชียลของเขาแล้วเขาต้องภูมิใจนะ
อือฮึ
ใช่ เพราะว่าเขาเห็นค่าของเราและเราก็ให้สิ่งที่มีคุณค่าของตัวเราให้กับเขาไปด้วย
ให้กับเขาใช
เพราะน้องแคทรู้ไหมว่าทุก่วันนี้ทุกคนแข่งขันทำคอนเทนต์ในชีวิตกันทุกอย่างถามว่าบางคนเป็นคนที่ low profile มากแต่เข้ามาหาพี่แล้วพี่รับตัดผมอะ แล้วโพสต์ลงใน IG เขาอะคนถามเขาแบบว่า มาตัดผมที่นี่ได้ไง เขามาตัดผมได้ไง
<laughs> ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วก็นอกจากที่จะเป็นคนที่ enjoy กับงาน enjoy กับชีวิตแล้วเนี่ยนะคะยัง enjoy กับการชอปปิง
อ๋อ
มากๆทราบว่าพี่มาร์คเนี่ยมีเครื่องประดับที่มีแบบชิ้นเดียว
อ่ะ
อ๋อ
ในโลกด้วย
อ๋อมัน
อืม
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของการที่เราชื่นชอบในการช็อปปิงแล้ววันหนึ่งน่ะการ
เดือนหนึ่งเป็น10 ล้านจริงไหมพี่มาร์ค
โอ้มันเกินมั้งครับ
โอ้โห
<laughs> เกินมั้งครับเพราะว่าจริง
เรียกว่า fashionista จริงๆเลยนะคะ
รออยู่เลยค่ะคำถาม
เสื้อผ้าเป็น 10นะเสื้อผ้าเป็น10 นะ
เนี่ย ค่ะ
ถึงไหมพี่มาร์คเดือนหนึ่ง
บางเดือนเป็นถึงครับถึงถ้าคนใช้แบรนด์น่าจะเข้าใจ
ค่ะ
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 ว่ามันถึง
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆอย่าง
สูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
เอาจริงๆไม่ได้เคยนับเพราะบางเดือนก็หลักล้านบางเดือนก็เป็น10แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือตอนที่เราเริ่มพัฒนาใน การใช้ข้าวของที่มันเป็นแบรนด์แล้วเนี่ยอย่างเสื้อผ้ารองเท้าอะ มันสูงสุดก็คือการใช้จิวเวลรี่แบรนด์
ค่ะ
มักเป็นคนแรกที่ใช้จิวเวลรี่แบรนด์ที่มีความรู้สึกตัดสินใจนานมากประมาณ 3-4 ปีที่จะซื้อ Bulgari เส้นหนึ่ง
อืม
นะครับ
อืม
แต่พอซื้อแล้วก็ love พอซื้อแล้วก็ love เพราะว่าด้วยจริงๆตอนซื้อตอนแรกเพราะรู้สึกเราชอบ Serpenti Serpenti ที่เป็นงู
อือฮึอือฮึอือ
งูอ่ะ
แต่นี้เราไปแต่ของมักทุกตัวงูทุกตัวต้องสั่งพิเศษมันจะอ้วนพิเศษและใหญ่พิเศษ
ฮึ อ๋อ
ทำไมอ่ะคือพี่มาต้องสั่งมาจากต่างประเทศเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าจริง ใช่ครับเพราะว่าจริงๆ Bulgari shop ที่บ้านเราที่พารากอนน่ะ
ค่ะ
เขาจะมีคือปกติเขาจะทำเป็นมาตรฐานเลยคอผู้หญิง
อ่าฮะ
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยมักมีเส้นของน้องลิซ่าด้วยนะตอนแรกว่าจะใส่เส้นของน้องลิซ่ามา
อ่าฮะ
มักเห็นตั้งแต่เดินแบบเมื่อตอน3ปีที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้พอเราซื้อมาเป็นคนแรกและเป็นผู้ชายคนเดียวที่มีสร้อยของเส้นน้องลิซ่า
อื ม
โอ้
แล้วก็จริงๆพอเห็นน้องลิซ่าใส่เป็น ad อะโอ้โฮหายากเลย
อ่า
หา
ค่ะ
ฮะ
ยากราคาขึ้นเลยครับมันมีเสน่ห์ตรงนี้คือว่าของพวกเนี้ยพอมันผ่านแบรนด์ที่มันมีประวัติศาสตร์ยาวนานพอเขาทำเป็นจิวเวลรี่พวกนี้เขาจะทำ
อ่า
limited piece
ค่ะ
บางอันอย่าง piece เนี้ยก็คือชิ้น one of a kind
กำลังจะถามอยู่
ไหนคะ
ใช่ one of a kind ชิ้นนี้มันเป็น
พอดี เลยค่ะ
3 อย่างในอันเดียวกันเป็น
ค่ะ
high jewelry high jewelry ก็คือ จิวเวลรี่ที่ระดับสูงของเขา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเหรียญโมเนเต้เหรียญโมเนเต้นี่คือเหรียญเนี้ยมีอายุ
อ๋อ
3,000 ปีก่อนคริสตศักราช
อ่าฮะ
อ๋อมีประวัติศาสตร์
โอ้
ใช่เหรียญมันเป็นประวัติศาสตร์แล้วก็ข้างในเป็นนาฬิกาทูบิยอง
อืมมีเรื่องราว โอ้
ไหนคะพี่
อืม
ใช่
มาขออนุญาต
สวยมาก
ข้างในต้องกด
ชม
เดี๋ยว
แต่สวยมากเลยเครื่องประดับที่มาทุกชิ้น
สวยมากเลยค่ะ
อุ้ยนี่ไง
คือแบบ
ข้างในเป็นทูบิยองครับ
อ๋อ
ว้าว
สวยมากเลย
นาฬิกาทูบิยอง
แล้วล้อมเพชรหมด
ค่ะ
ใช่
เลย
ซึ่งถ้าใครอยากจะได้อย่างนี้มันต้องเอาเหรียญอื่นเพราะเหรียญแล้วก็เหรียญไม่รู้ว่าเหรียญคุณค่าจะเท่ากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเป็นลูกต้องเป็นลูกค้าชั้น
แล้วชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ลง ad ทั่วโลกในคอลเลกชันนั้น
จะขอถามราคาได้ไหมคะ
เกือบ20 ล้านครับ
โอ้โห
เป็นบุญตามากเลยค่ะ
แต่พี่มาก็คือเป็นคนที่
ขอบคุณที่ให้เกียรติใส่มารายการเรา
ชอบจริงๆแล้วก็คือทุกอย่างอะเท่าที่ฟังมาคือความตั้งใจที่พี่มาร์คเองก็ลงทุนลงแรงในการได้มันมาในทุกๆอย่างทั้งการใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้มาเป็นคุณมาร์คธาวินในทุกวัน
ค่ะ
ใช่
นี้
แต่จะถามว่าคือแบบทั้งการแต่งตัวนี่คือมันมีหลายอย่างมากเลยอยากจะถามว่าถ้าเกิดว่าพี่มาร์คเนี่ยสามารถที่จะเลือกแค่หนึ่งอย่างนะคะระหว่างเสื้อผ้า
ครับ
กระเป๋ากับเครื่องประดับ
จริงๆเลือกง่ายมากเลยนะ
ค่ะ
เสื้อผ้า
อ๋อเหรอคะ
อืม
เพราะว่าเสื้อผ้ามันเราต้องเจอคนไงครับ
อะฮะ
ค่ะ
กระเป๋าอะใส่เสื้อผ้าสุบแล้วสวยเป๊งแล้วไม่มีกระเป๋าก็ได้เครื่องประดับก็ไม่มีก็ได้
อะฮะ อาอ๋อถูก
ค่ะ
แต่ถามว่าสิ่งที่ชอบที่สุดคือเครื่องประดับนะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
ชอบที่สุดแต่ถามว่าไอ้ที่ขาดไม่ได้เลยสิ่งแรกคือเสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ค่ะ
เพราะวันนี้มันแบบบ่งบอกถึง taste ครับ
อื
ค่ะ
วันนี้
ม
สิ่งที่มันอยู่บนตัวเราในทุกรายละเอียดที่มัน mix and match กันนะมันคือ taste ที่เราเลือกในแต่ละชิ้นไม่มีมาคิดว่าวันนี้
ค่ะ
หลายๆคนเลือกใส่แบรนด์เนมแล้วก็ใส่แล้วดูพังก็มี
อืม
ใส่บางนี้มักมั่นใจมักรู้ว่าดูเกินนะแต่มักชอบ <chuckles>
ใช่เคยเจอพี่มาที่ญี่ปุ่น
ใช่
คือเดินมาไกลๆสวนกันเงี้ยคือวิ่งเข้าไปสวัสดี
อะฮะ
ใช
เลย
รู้เล่ย
มั่นใจ100% ว่า
<chuckles> ใช่แน่
<laughs> ใช
ทักไม่ผิดคนแน่นอนเพราะว่า
่
ค่ะ
พี่มาคือเป็นสไตล์การแต่งตัวที่โดดเด่นอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ยิ่งไปต่างประเทศนะโอ้โหอยากให้ทุกคนได้เห็น
เออ ได้
เออ
<chuckles>
ช็อปไม่ต้องพูดถึงถุงช้อปปิ้งนะคะ
อะฮะ
ครับ
พูดถึงคนที่เดินมาดีกว่า
ใช่คนที่มองหันหลังเลยแฟนมักชอบสังเกตเวลาเขาจะแฟนมักเขาจะรูปลักษณ์คนละอย่างกับมักเขาจะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เป็นคนไม่ใส่อะไรเขาจะเดินตามมักประมาณ
ค่ะ
5-6 ฟุต 5-6 เมตร
อืม
<laughs> เดินตามไม่ทันใช่ไหม
5-6เมตรประมาณนี้ ไม่แล้วเขาจะสังเกตคน
อ๋
จะดู feedback
reaction คน
ค่ะ
อ
ใช่จะเดินตามหลังแล้วเขาจะสังเกตแล้วยิ่งไปงาน
ค่ะ
ค่ะ
แฟชั่นนะครับไปงานแฟชั่นพวก
อะฮะ
fashionista ระดับโลกที่ไปอย่างเงี้ยพวกตาม
อือฮึ
fashion week พ
ค่ะ
วก Paris Fashion Week อะไรเขาบอกโอ้โหแบบว่าแตกเลย
แต่
ใช่
<laughs> ยอมค่ะ
ดิฉันเจอเขาเดินเดินอยู่ ที่ถนนธรรมดาถนน shopping street ธรรมดา
ใช่ครับ
ยังเด่นขนาดนั้นไม่ต้องพูดถึงเวลาไป
<chuckles>
fashion week นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
จัดเต็มแน่นอน
เด่นขึ้นมาเลยคนเดียว
ค่ะ
ถามถึงพี่มาร์คคะอยากรู้ว่ามีอะไรในชีวิตอีกบ้างคะที่รู้สึกว่าอยากจะทำ
จริงๆอยากประสบความสำเร็จในการปฏิบัติธรรมนะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
เหรอคะ
จริงพอรู้สึกจริงๆแล้วเนี่ยเราสัมผัสได้ทุกอย่างอายุขนาดนี้เรารู้เราเห็นสิ่งที่พลัดพรากสิ่งที่มีความสุขแล้วก็หาย วันนี้บอกเลยว่าแบ่งเวลาที่จะมี
ค่ะ
มักแค่รู้สึก guilty กับตัวเองว่าฉันอยู่ใน social platform วันหนึ่งอะหน้าจอขึ้นมา11ชั่วโมง แต่ฉันทำไมฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเลย
อืม
อืม
ทุกวันนี้เลย ชั่วโมง2ชั่วโมงเพื่อจะเดินจงกรม
โอ
อื้ ม
ใช่ต้องถ้าเดินขนาดถ้าเล่นโซเชียลได้ขนาดนี้เราต้องเดินจงกรมได้เราต้องมีเวลาที่เดินจงกรมเพราะหัวเราแล่นมาก
อา ค่ะ
อืม
ชีวิตวันนี้มันแค่รู้สึกว่า สิ่งที่เราอยู่กับโลกปัจจุบันที่มันวิ่งอะไรไวมากอะ สำคัญเราต้องมีเวลาที่ไต่ตองอะไรบ้างว่าความสุขเราอยู่ที่ไหน วันนี้เราเห็นอะไรเหตุการณ์ที่หลายอย่างที่มันเกิดมันเรารู้สึกโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
อืม
แล้วสิ่งที่เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับสิ่งที่รักแต่บางอย่างเราก็อยู่กับสิ่งที่ไม่รัก เราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติที่เราจะอยู่กับมันเราอยู่ไม่รักแล้วเราต้องทุกข์เหรอ ถูกไหมครับบางครั้งบางคราวร่างกายเรามันมีโรคมีภัยแต่เราต้องทุกข์จนตลอดเหรอถูกไหมวันนี้มันเป็นตับอักเสบเป็นทั้งภูมิแพ้ถามแล้วเป็นอาการถึงเหมือนกับทรมานที่ไขสันหลังนะครับเหมือนนั่งแล้วปวดหลัง
ค่ะ
เป็นมาตลอด10 ปีมักรู้สึกว่าพอมักปฏิบัติธรรมปุ๊บแล้วมักรู้สึกว่าเนี่ยมันก็คือสิ่งที่มันทำให้เห็นว่าร่างกายมันเสื่อมลง
อืม
อืม
ก็อยู่กับมันก็เริ่มพลิกจิตใจว่ามันอยู่ได้ว่าโดยอะไรที่มันเริ่มเสียเริ่มเข้าใจ
อืม
แล้วทีนี้สิ่งที่ทุกวันนี้มักถึงทำอย่างนี้เพราะความสุขเราอ่ะวันพรุ่งนี้จะมีอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มักเลยหา ทำอะไรที่มีความสุขในวันนี้
ค่ะ
ไปเรื่อย
อืมดีมากเลยอะค่ะ
อืม
ๆใช่
ก็ทำให้เรารู้สึกปล่อยวางมากขึ้นแล้วก็เจอตรงกลางแล้วอย่าง
ใช่
ครับ
ที่พี่มาร์คบอกว่าอยากประสบความสำเร็จในด้านธรรมนี้พี่มาร์คคิดคาดหวังไว้ว่าอยากประมาณไหนอะคะ
เอาจริงๆแล้วมักแค่รู้สึกว่าวันนี้
อืม
ถ้าเห็นภาพนี้มันคือภาพที่มักรู้สึกว่ามักมีความสุขในสิ่งที่มักทำที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ที่สุดของมักคือไม่รู้วันไหนเนี่ยมักเคยถามกับเพื่อนว่าเฮ้ยเนี่ยศีลทุกข้อเนี่ย เรารักษาได้หมดแต่เหลือข้อไอ้มุสากับเรื่อง สุรา
เราต้องเข้าสังคมพี่มาร์ค
ใช่ ทำไมเราไม่ได้สักทีแม้กระทั่งตอนที่เราปฏิบัติธรรม
อะฮะ
อืม
เพื่อนพี่จอมนะต้องให้เครดิตพี่จอมนิดนึงบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่กาลเวลาถ้าคุณปฏิบัติไปเรื่อยมันจะมีคำตอบให้คุณเอง
อืม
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 เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันวันนี้มันแต่ก่อนยังไม่คิดว่า3ข้อที่ทำได้อะมันเคยทำได้มันจะทำได้หรือเปล่าแต่มันทำได้แล้วไง
ค่ะ
แต่ว่าอีก2ข้อเนี่ยมันก็เลยกลับไปคิดถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนอายุ25เนาะ
ค่ะ
เชื่อไหมพี่ไปเที่ยวสีลมซอย2ทุกวัน
อืม
อืม
แล้วคิดไม่ออกเลยว่าทำยังไงเราเลิกเที่ยวเพราะเรากระหายมากเรายังคิดว่าทุกคนไม่มาเที่ยวนี่รู้สึกแบบแย่มากรู้สึกแบบว่า สูญเสียของดีในชีวิตไป ใช่แต่วันนี้เรามองกลับไปเฮ้ยเราไม่ได้ไปมา15ปีแล้วนะ
อืม
เราก็อยู่ได้
เออ
เรารู้สึกไอ้สิ่งที่ตอนเรารู้สึกเรารักตรงนั้นใช่เราก็เลยฟังคำตอบพี่จอมใช่ละจริงๆถ้าเราทำไปเรื่อยๆชัดเจนเราจะรู้คำตอบของเราเองว่า
สบายๆ
กาลเวลา
มันถึงตรงไหนใช่
อืม
มันแต่ว่าเราต้องมีความตั้งมั่น
ค่ะ
อืม
หวั่นว่าเท่าที่คุยกันมาในวันนี้เนี่ยนะคะต้องเห็นเลยว่าพี่มาเป็นคนที่มีหลากหลายมิติจริงๆ
ใช่
ค่ะ
อืม
คือไปสุดในทุกด้านไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องการแต่งตัวความชอบรวมถึงเรื่องการปฏิบัติธรรมซึ่งน้อยคน
อืม
แบบที่จะทราบนะคะว่าพี่มาร์คแบบว่าเป็นคนที่อยากที่จะปฏิบัติธรรมให้ได้ถึงที่สุดเหมือนกัน
ค่ะ
หลายๆคนอยากติดตามต่อแล้วเพราะวันนี้รายการ The Lady หมดเวลาแล้วจะติดตามพี่มาร์ครวมถึงชีวิตต่างๆคอนเทนต์ต่างๆได้ทางช่องไหนบ้างคะ
The World of Mark Tawin ครับ
อื
search ไปใน IG Facebook Page YouTube The World of Mark Tawin อย่างเดียวเลยนะครับแล้วถ้าใครอยากไปสัมผัสที่เมซงมาร์ค
ม
ธาวินนะครับลองโทรไปติดตามสอบถามได้ที่
ค่ะ
934 7776 ครับ
ค่ะร้านก็อยู่ที่ตรงทาวน์อินทาวน์ที่เดิมไม่
ทาวน์อินทาวน์ครับ
ผ่านเกือบทุกวันเลยค่ะเพราะ
เปลี่ยนแปลง
เรียนเชิญนะครับเรียน
บ้านอยู่แถวนั้นค่ะ
บ้านพี่ก็อยู่แถวนั้น
เชิญไปเยี่ยมนะครับ
ไปแน่นอนไป
ค่ะ
จริง ๆแล้วคอนเซปต์มาร์กอะ
แน่ ค่ะ
คือมาเพื่อให้คนที่รู้จักกันเข้ามาหากันมาไม่ใช่ตัดผมก็ได้แวะมาหากันได้ say hello ได้
มา say hello นะโอ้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 
มาที่บ้านพี่มาร์ค
ได้เราจะรู้เดี๋ยวจะให้สัมผัสว่าหนังศีรษะที่มันอ่อนวัยลงมันคืออะไร
ค่ะ
สิ่งที่เราต้อง
ชอบอ่ะ
เนอะ
อันนี้ดีมากเลย
ใช่
ใช่
เออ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 
ค่ะเนาะ
แวะไปสัมผัสดูนะครับ
เออ
ค่ะวันนี้นะคะรายการ The Lady นะคะต้องขอขอบคุณพี่มาร์คมากๆเลยที่มาทำให้เราได้รู้จักตัวตนของพี่มาร์คแล้วก็โลกของพี่มาร์คได้อย่างดียิ่งขึ้นขอบพระคุณมากนะค
ยินดี ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ ขอบคุณครับ
แล้วส่วนช่วงหน้านะคะก็มีอะไรสนุกสนุกมารอทุกคนแล้วนะคะแต่ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ